ไปแล้ว ว่าวก็ ตกลงไปในป่าอ้อยเนี่ยครับ อะไรวะ ไปละ อุ้ย ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ ไม่เห็นรังด้วยซ้ำไป ไปดีกว่า ผึ้งจะมาต่อยแล้วเดี๋ยวผมเช้าของวันที่14มิถุนายนครับวันนี้ก็ลมแรง มีลมตั้งแต่ช่วง เช้าๆแล้วครับ ตอนนี้11โมงก็ยัง มีลมอยู่แล้วก็แรงด้วย ผมปล่อยว่าวจุฬา ไว้ตั้งแต่ตอนประมาณสายๆแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่เลยครับ เราไปดูพยากรณ์อากาศกันก่อนครับ พยากรณ์อากาศเขาว่ายังไงบ้าง พยากรณ์อากาศในวันนี้เขาบอกว่า มีโอกาสฝนตกนะครับประมาณ60 กว่าๆถึง 70% นะครับ แล้วก็ณเวลาเนี้ย ลมพัด21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ สภาพลมเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่า มันพัดแรงขนาดไหนแล้วก็ผมแคปหน้าจอของ พยากรณ์อากาศณชั่วโมงนี้ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาลงคลิปไว้ให้ดูกันด้วยนะครับ ว่าพยากรณ์อากาศเขาบอก21 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ของจริงมันพัดยังไงนะครับ มันอาจจะพัดแรงกว่าหรือมันอาจจะพัดน้อยกว่าก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอก จะเล่นว่าว แล้วเราอยากจะเล่นนะครับเราก็แค่ไปดูหน้างานจริงครับไปดูหน้างานจริง ดูพยากรณ์อากาศ เป็น ส่วนประกอบในการตัดสินใจครับแต่ถ้าเราอยากจะเล่นอยากจะเห็นจริงๆก็คือ ไปดูหน้างานจริงเราถึงจะรู้ว่า ลมมันพัดหรือเปล่านะครับมันเล่นว่าวได้ไหมนะครับ เดี๋ยวฟังผมพูดมากเลย พูดเยอะ นะครับน่ารำคาญเดี๋ยว ไปดูว่าวกันดีกว่านะครับ ผม จะออกไปตัดไม้นะครับออกไปตัดไม้สักเล็กน้อยครับ ตัดก้านลานแล้วถ้าเจอไม้ไผ่ก็เดี๋ยวจะตัดไม้ไผ่ไปด้วยนะครับ เอามาทำคันสนูซะหน่อยนะครับ คันสนูเริ่ม เหลือใช้น้อยแล้วนะครับก็ ต้องหาเพิ่มครับ นี่ถึงแล้วครับ ผูกไว้ที่เดิมครับผูกไว้ที่รากสะเดา ต้นสะเดาต้นนี้ก็ ล้มมา 2-3 ปีแล้วแล้วก็เหมาะมาก ในการผูกว่าวไว้นะครับ แจ๋วเลย ดูลมนะครับ ลมเนี่ยพัดแรงครับ ลมล่างเนี่ยมี การมีลมล่างนี่ก็ ช่วยให้เราส่งว่าวขึ้นได้ง่ายครับ ลมล่างแรงขนาดนี้ลมบนอาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าวจุฬาก็ สนูดังดีเลยครับ ลมในฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ยครับมันพัดแรงนะครับ แล้วมันพัดไม่เสมอไม่ราบเรียบนะครับ ลักษณะการพัดของมันเนี่ยถ้ามันมีความแบบดุดันบ้าคลั่งเนี่ยมันจะพัดกระชากกระชากครับก็คือถ้าเราจับม้วนเชือกจับเชือกอยู่นะครับเราจะรู้สึกเลยครับว่า เชือกเนี่ย ไม่ได้ดึงเราไม่ได้ออกมันไม่ได้ดึงเราสม่ำเสมอครับถ้าเป็นลมหนาวเนี่ยครับ มันจะมีความราบเรียบมากกว่า ราบเรียบก็คือ มันดึงหนักยังไงมันก็จะดึงหนักเสมออย่างนั้นนะครับมันจะดึง เสมออย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเรา ไปจับเชือกของว่าวในฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ย จะรู้สึกเลยครับว่า มันจะพัดกระชาก คือดึงหนักอยู่ดีๆแล้วก็ จะมีแรงกระชากพีคขึ้นไปอีก จึ๊กจึ๊กจึ๊กเป็นช่วงๆเลยครับมันคือเหมือนกับลมพัดมาเป็นลูกเป็นลูกๆอะครับ ฮึบฮึบฮึบนะครับมันจะมีความกระชากครับฉะนั้น ว่าวอะครับ ว่าวที่เล่นลมลักษณะอย่างเงี้ยจะต้องเป็นว่าวที่มีความแข็งแรงนะครับ ถ้าเจอลมกระชาก แล้วเราว่าวเรามันเปราะอะครับ เจอลมกระชากแล้วว่าวเปราะเนี่ยผมว่ามีโอกาสหักสูงนะครับ ผึ้งก็มาตอมมันผึ้งจะมากัดผมมันเนี่ย นะ อะไรของมันวะ ไม่ดีเว้ย นะ ผึ้งจากไหนวะ จะมาต่อยกันไม่ได้นะครับ ก็ อะไรวะ ผึ้งนะ เฮ้ย ไม่ดีละไปละ เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ ไม่เห็นรังด้วยซ้ำไป ไปดีกว่า ผึ้งจะมาต่อยแล้วเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่าแล้วก็ ว่าวก็ปล่อยไว้นะครับ กลับมา จากตัดไม้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะยัง อยู่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวปล่อยมันทำหน้าที่ของมันไปครับ เราก็ไปทำหน้าที่ของเราครับโอเค
โอเค ใจเนาะ
ผมกลับมาจากตัดไม้นะครับ ว่าว ตกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่อยู่แล้ว เงียบกริบ โล่งเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างโปร่งครับ ไม่ครึ้มละ ตอนนี้มีแดด เดี๋ยวเราไปตามหามันครับว่ามันไปล่วงตรงไหนนะครับ สภาพมันยังโอเคหรือเปล่า ไปครับไปดูกัน ไปครับ ว่าวก็ ตกลงไปในป่าอ้อยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะตาม ทิศทาง จากเชือกนะครับ โอเค พาป่าอ้อยไป การเล่นว่าวก็ ถ้าว่าวตก ทุกคนก็ต้องเจอครับทุกคนที่เล่นว่าวต้องเจอ อุปสรรคในการเก็บว่าวก็คือ อย่างนี้ครับ มันอาจจะตกผ่า ป่า เราก็ต้อง ตามไปเก็บ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ผมเจอมาตั้งแต่ ตอนที่ผม เด็กๆแล้วครับ เพราะว่าพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรกรรมครับ รอบบ้านก็จะเป็นพื้นที่เพาะปลูก มันก็ จะมี ความรก เป็นป่า พืชผลทางการเกษตรอาจจะเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดเป็นทานตะวัน แล้วแต่ฤดูกาลครับ ว่าวตกก็ตามไปเก็บครับ เรื่องปกติ เราก็แต่งกายให้พร้อม ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ ถือเป็นเรื่องปกติมาก ไม่ต้องตกใจ อ่ะเจอละ แองแมงอยู่โน่นครับ อ่ะ ตามไปครับ ตอนนี้มีลมแต่ว่า ตอนที่ว่าวตกเนี่ยลมมันอาจจะขาดช่วงไป นะครับ แต่ตอนนี้มีลม เดี๋ยวผมไปดูว่า สภาพของว่าวเนี่ย ได้รับความเสียหายไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดของ ผมก็รู้จักแหละแต่อย่าไปพูดถึงแกเลยนะครับ เดี๋ยวจะ มีปัญหาด้านกฎหมายนะเดี๋ยว ก็เป็นญาติผมเนี่ยแหละไร่ข้าวโพดเนี่ย นะครับ โอเค โอ้แจ๋วเลย ข้าวโพดสวยนะเนี่ย ชมซะหน่อย โอ้ว้าวผม ลมน่าจะขาดช่วงนะครับว่าวไม่ได้รับความเสียหายอะไร ปล่อยขึ้นได้ต่อนะครับโอ้ยเดี๋ยวปล่อยขึ้นต่อเลยดีกว่านะครับ ปล่อยขึ้นต่อไปเลยเพราะว่าตอนนี้ลมก็ดี ผมจะปล่อยขึ้นต่อไปนะครับ เช็คความพร้อมอ่ะโอ้โห โอ้โหดิน โอเค โอเค เปื้อนเป็นผ้าล่มนะ ผ้าล่มเปื้อนเราล้างน้ำได้ครับโอเคเดี๋ยว เช็คความพร้อมเขาสนู โอเคครับเดี๋ยวปล่อยเลย ดึงตึงๆหน่อย หนึ่งในคุณสมบัติที่ดีของเชือกไนล่อนนะครับก็คือมันสามารถยืดได้นะครับ เราดึงยืด ทดแทนการวิ่งนะครับแล้วเราก็ปล่อยขึ้นไป ไป แล้ว ขึ้นได้ต่อ โอเคแจ่มเลย ไปครับกลับบ้าน การปล่อยว่าว เมื่อกี้ครับถ้าเราเลือกที่จะเก็บว่าว ถ้าเราเลือกที่จะเก็บว่าวนะ เราก็แก้เชือกจากสายซุงแล้วก็ ถือว่าวกลับบ้านไป แล้วเราก็ไปม้วนเชือกจากตรงโน้น ม้วนเชือกเก็บนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราดูแล้ว มันมีลม เราอยากจะขึ้นว่าวต่อก็ สามารถดึงเชือกแล้วก็ ปล่อยขึ้นไปซัดขึ้นไปจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ทำได้เหมือนกัน ไปครับตอนนี้ก็เดินกลับบ้านตัวเปล่านะครับ ว่าวของเรา ขึ้นไปแล้ว โอเคไปครับ กลับบ้านกัน ไปโบตันกลับบ้าน กลับบ้านเถอะไปเร็ว โบตัน โอ้ นักวิ่ง โอ้ย อากาศดี ผมชอบจังเลยโอ้ย วิ่งใส่กันเลยเว้ย ไปเร็ว กลับบ้าน โบตัน โอ้ ลมมันดีครับ ผมก็เลือกที่จะปล่อยว่าวขึ้นนะครับ ตอนนี้ มาถึงต้นเชือกแล้วครับ โอ้ขึ้นต่อ ทั้งวันวันนี้ โอเค โอเค แจ๋วเลยนะครับเสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับก็ การเก็บว่าวนะครับ วันนี้ผมก็ สาธิตวิธีหนึ่งที่ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็คือ ตามเชือกนะครับ ว่าวตกไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ตามเชือกเบื้องต้นนะครับผมก็ประเมินไว้แล้วนะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ ว่าวของผมมันเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ย มันจะตกไปตรงไหนนะครับมันปลอดภัยไหม มันจะไปรบกวนเพื่อนบ้านหรือ ไปทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายทั้งร่างกายและทรัพย์สินเนี่ย ผมก็จะย้ายที่ผูกมัดว่าวนะครับแต่ว่าตอสะเดาตรงเนี้ย ที่ผมมัดอยู่เป็นประจำเนี่ยผมก็ประเมินมา ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วนะครับว่ามันปลอดภัยนะครับถ้าทิศทางลมพัดมาทางนี้ เรามัดที่ตอสะเดาเนี่ยมันก็จะโอเค นะครับ เราก็ต้องประเมินนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะมัดตรงไหน เราก็มัดนะครับไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูก่อนว่า เรามัดแล้วเนี่ย ถ้าว่าวเราตกเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่านะครับเราก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ ก็จะเห็นว่า ว่าวผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ มันตก ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเพื่อนบ้านนะครับ การเล่นว่าวของเรา ก็ต้องไม่สร้างความเสียหายให้ใครนะครับ เพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ย มันสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ย ผมก็จะอดเล่นว่าวไปโดยปริยายนะครับ ฉะนั้น ในเมื่อผมอยากจะเล่นว่าวต่อไปครับ ผมก็ต้อง ตระหนัก ถึงความปลอดภัยของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีนะครับ คือความตระหนัก ในเรื่องของความปลอดภัยของเพื่อนบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เรา เล่นว่าวนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมทำนะครับ ก็กดหัวใจ กดติดตามนะครับ มีอะไรสงสัยหรืออยากจะระบายอยากจะด่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับได้เต็มที่ผมสัญญาว่าผม จะไม่ด่าไม่ตอบโต้ในเชิงลบ เป็นเด็ดขาดนะครับและสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบนะครับแต่อยากจะติดตามนะครับก็กดติดตามผมนะครับถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ไม่ชอบก็ยังอุตส่าห์กดติดตามนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันเมื่อชาติต้องการครับผมขอบคุณครับ ไปอยู่ดิ